ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็มาติดตามต่อในการประกอบลูกหมากปีกนก เข้า ตอนนี้ก็ได้ยก จานดิสเบรกเข้า ใส่กับลูกหมากแล้ว ตอนนี้ก็กำลังเริ่ม ขันน็อตเข้า ครับก็ชมต่อ ติดตามต่อครับพี่น้อง
มันบ่มีเนื้อที่จริงมันบ่ได้คักเด้เพราะว่าหยังเวลาเวลาเฮาเฮ็ดเลยมันแข็งบ่เอากัด มันจะไม่ใส่ได้หนังมันเนื้อมันมี มันมันแข็งแต่ว่ามันกรอบ โอ้ยคุณเฮ็ดให้งามนี่นี่อีหยังเป็นหยังเนาะแม่เนาะ
ครับ กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ผู้น่ารักทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง อุ้มบุญสตอรี่ครับผม ครับสำหรับเคสนี้ก็เรามาทำการ ซ่อมรถลูกค้า ที่เสีย อยู่กลางทาง ตอนนี้ มาเช็คดูแล้วจะเป็นระบบลูกหมาก หมาก หลุด ออกจากตัวรถ ทีนี้ก็ ล้อ ก็ไปไม่ได้ ตอนนี้ก็ได้ทำการรื้อออกมาแล้ว ลูกค้าไปซื้ออะไรมา ให้จะได้ทำการประกอบทำการเปลี่ยน ครับมาติดตามต่อในการถอดลูกหมากปีกนก มาดูวิธีถอด ลูกหมากปีกนกออกพี่น้อง ครับ เอฟ ซี ทุกท่านที่ ไม่มีความรู้ทางด้าน รถยนต์เครื่องยนต์กลไกก็ติดตามช่องของเราได้เลยวิธีถอดถอดยังไง ครับก็ มาดูวิธีถอดได้เลยครับผม ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็ ตอนนี้ลูกหมากได้ ได้หลุดออกจากตัวทีนี้ลูกหมากเสียต้อง จะได้ทำการ ให้ลูกค้าไปซื้อลูกหมากมาใส่มาเปลี่ยนใหม่ ครับตัวนี้จะเป็นลูกหมากปีกนกตัวล่าง เอ่อรถ รถยนต์ ISUZU TFR ครับผมให้ลูกค้าจะไปซื้ออะไรมาเปลี่ยน แล้วค่อยมาประกอบแล้วก็จะได้ถ่าย ให้พี่น้อง เอฟ ซี รับ ตอนนี้ก็เป็นอะไรที่ซื้อมา เป็นของใหม่ ของของเก่า จะเอา เดี๋ยวแอดมินจะให้ เอฟ ซี ได้ชม ของเก่าที่หลุดออกจาก ตัวรถจะเป็นตัวนี้ครับพี่น้อง เพราะว่า รถคันนี้ ขาดการ บำรุงรักษาอัจจระบี ขาดจระบี เลยทำให้ระบบลูกหมากหลุดออกจากตัว โครงเบ้าครับผม ครับก็มาติดตามในการประกอบ เอ่อในการประกอบเข้า ก็ เอฟ ซี ท่านใดที่ไม่มีความรู้ทางด้าน รถก็ติดตาม ช่องของเราในตามครับมาติดตามในการประกอบ เอ่อระบบลูกหมากปีกนกเข้า จะ ประกอบวิธีไหนก็มาติดตามได้เลยครับผม
สงสัยเพราะว่าหมู่บ้านนี้เขาพาหน่วยหนึ่งจัง
ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็มาติดตามต่อในการประกอบลูกหมากปีกนก เข้า ตอนนี้ก็ได้ยกจานดิสเบรกเข้า ใส่กับลูกหมากแล้ว ตอนนี้ก็กำลังเริ่ม ขันน็อตเข้า ครับก็ชมต่อ ติดตามต่อครับพี่น้อง
หมูก็เกี้ยคนก็มี มาเฮ็ดเมื่อวานไหนที่เธอบ่เอาหั่น โอ้ยผัวกับเมียเพิ่นเฮ็ดนำกันสองเฒ่า คิดดีก็คิดดีหลาย มันบ่มีเนื้อที่จริงมันบ่ได้ขันเด้เพราะว่าหยังเวลาเวลาเฮาเฮ็ดเลยมันแข็งบ่เอากัด มันจะมาใส่ในหนังมันเนื้อมันมี ที่จริง โอ้ยคุณเฮ็ดให้งามนี่นี่ที่หยังเป็นหยังเนาะแม่เนาะ บ่ได้งามคือลุงหาเฮ็ดเมื่อวานเนาะ โอ้ยมันบ่อยากจ้างคน ไม่อยากจ้าง ไอ้สิอยากสิ เขาเราบ่ใจมือต่อมือของเฮาเนาะ ไม่ เขาก็ไม่ใจให้ลุงหา ก็ต้องขอดอกผู้ใดก็หาร้อยเจ้า ใส่มาแล้ว เออมามาเขาเอาอยู่เขาจะเขาจะยินน้ำไผ่
ในการขันน็อต ลูกหมากตัวบน ครับผม ตอนนี้ก็ จะได้ทำการขันน็อตยึดน็อตให้เรียบร้อย แล้วก็จะได้ไล่ลมเบรก ครับก็มาติดตามต่อ ในการประกอบต่อครับผม ครับตัวนี้จะเป็นปิ้น ปิ้นล็อก ตัวลูกหมาก เวลาเราขันน็อตเสร็จ แน่นเรียบร้อยเราต้องล็อกปิ้นให้เรียบร้อย ครับผม
โอเคค่ะ เอาห้าสิบเนาะค่ะเนาะ กล้วยยี่สิบกล้วยยี่สิบเนาะค่ะเนาะ โอ้ย
<laughs>
ได้อยู่บ่ได้เงินค่าหมูอยู่บ่ เอ๊ะ ค่าหมูมาที่บ้านเอากัน เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้
ครับ เอฟ ซี ทุกท่านก็ ตอนนี้ก็ได้ทำการ ประกอบ ระบบลูกหมาก เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็ใส่ล้อ ก็ได้คันนี้ก็ได้จบลง ในการประกอบ เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้ก็จะเป็นรถ ISUZU TFR ครับผมครับก็ ท้ายคลิปนี้ก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วย เพื่อแอดมินจะได้มีกำลังใจมาทำคลิปให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้รับชมต่อไป ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม